สวัสดีเด้อจ้า พบกันอีกแล้วค่ะ กับเอ้ย Tutaphafan อันเพื่อนๆกะสบายดีกันหมดทุกบ้านทุกคนเนาะค่ะเนาะเพื่อมีความสุขมื้อใหม่วันใหม่เด้อจ้ะเด้อ บ้านสวนคือเก่าค่ะเบิ่งอัน เสียงนกเสียงการ้อง เสียงไก่ขันเนาะค่ะเนาะลมพัดเสียงเบอร์ไม้ เสียงธรรมชาติเด้อค่ะ เสียงคนไปไร่ไปนาว่างั้นเด้อปะ อันคำบ่เหลือมีเวลาก็ มาค่ะ แวะเข้ามาจิบกาแฟนำกันนะจ๊ะเด้อ กาแฟบ้านสวนเด้อจ้า อืม กาแฟก็หอมๆซะเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศดีๆซะเนาะ ลมพัดเย็นๆเบิ่งฟังเสียงอันเบอยาง กับลมพัด นกบิน มามาจิบกาแฟกับเอ้ย Tutaphafan นะจ๊ะเด้อ กล้วยก็อายมาแขวนไว้อันอากาศมันร้อนหลายเนาะค่ะเนาะ บ่ฮอดสามมื้อเหลืองจึงครึ่ง บัดนี้ก็ง่อมแล้วล่ะค่ะง่อมแล้วก็ต้องเอาไปให้ไก่ละ เมื่อวานเพิ่นก็ว่านำมาแขวนนี่ก็เลยบอกว่าถ้า ถ้าจักสองมื้อก่อนว่า มันมาเบิ่งมื้อนี้เพราะว่าอัน เป็นสีดำแล้วค่ะมันอากาศมันร้อนเนาะค่ะเนาะ ฉะนั้นน่ะปลดไปให้ไก่กิน อืมฟังเสียงลม โอ้ยมีแฮงขนาดค่ะ กาแฟก็หมดไปแล้วอีกหนึ่งถ้วยของมื้อใหม่วันใหม่เนาะจ้ะเนาะ เสียงนกเด้อค่ะนี่ เสียงนกคนไปไร่ไปนาเนาะค่ะเนาะวิถีชีวิตบ้านนอกเฮาว่างั้นเถอะปะ อะ เอ้ยก็ผ่านนั่งจึงโลดเด้อค่ะนี่ <laughs> มันลมเย็นไหลแล้วมีแฮง เอ้ย Tutaphafan ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกบ้านทุกคนเนาะค่ะเนาะที่มานั่งจิบกาแฟนำกันนะจ๊ะเด้อ ก็มีความสุขค่ะอันสุขภาพแข็งแรงกันทุกครัวเรือนเลยนะคะเนาะแล้วก็พ้อกันคลิปต่อไปค่ะขอบคุณหลายๆด้วยจ้าสวัสดีค่ะ